เรื่องการภาวนาเป็นธรรมรบใหญ่จิตนี่เหมือนกับพระอาทิตย์นะบุญกุศลไม่หายไปไหนแต่ถูกกิเลสมันปิดบังเอาไว้มันไม่เห็นอันตายเกิดตายเกิดไม่ใช่ของดีเกิดมาทั้งชาติไม่มีความดีติดตัวเลยมันเป็นยังไงถามตัวเองบ้างสินี่เป็นสิ่งที่พึ่งอาศัยภายนอกแล้วภายในของเราเป็นยังไงเรื่องศีลเรื่องธรรมภายในใจที่จะเป็นของพึ่งเป็นพึ่งเป็นพึ่งตายกันจริงคือธรรมภายในบุญกุศลของเราที่สร้างมาด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนาอย่างไรหรือไม่นี่อันนี้เป็นสมบัติของใจนะเนี่ยการให้ทานการรักษาศีลการภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมามากน้อยจะ เข้าอยู่ที่ใจเข้าอยู่ที่ใจทั้งนั้นทั้งนั้นไม่ยังไม่แสดงนะเวลานี้ยังไม่แสดงเพราะกิเลสมันลุมล้อมอยู่ตลอดเวลาธรรมมีอยู่ก็อยู่ภายในใจเป็นศีลเป็นธรรมเป็นบุญเป็นกุศลมีอยู่ก็อยู่ภายใน ถ้าจะชุ่มเย็นชุ่มเย็นอยู่ภายในยังออกนอกอย่างโดดเดี่ยวไม่ได้นะเพราะกำลังของธรรมยังไม่มากเนี่ยฟังให้ดีนะพี่น้องทั้งหลายนะ นี่เวลาเราบำเพ็ญธรรมเขามากเข้ามากเข้าทีนี้ธรรมค่อยค่อยกระจายตัวขยายตัวออกขยายตัวออกสิ่งที่มืดมัวคือกิเลสซึ่งเทียบกับเมฆกำบังจิตจิตนี่เหมือนกับพระอาทิตย์นะจิตนี่เป็นเหมือนพระอาทิตย์สว่างจ้าอยู่ภายในแต่ถูกแก้ว ดำๆมันครอบไว้อย่างนี้สว่างสลายก็เหมือนไฟฟ้าเราแหละถ้าแก้วครอบมันดำเสียอย่างเดียว แสงไฟอยู่ข้างในนั้นมันจะสว่างขนาดไหนมันก็ดำไปตามแก้วครอบอันนี้พอแก้วครอบจางไปจางไปจนกระทั่งแก้วครอบออกหมดที่นี่จ้าเลยนั่นจิตเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละตัวไม่ตายโลกมองไม่เห็นเห็นแต่พุทธศาสนาพูดตรงๆอย่างนี้เลยพุทธศาสนานี่ยันเลยจะนะ100%เข้าถึงจุดความเกิดความตายความสุขความทุกข์ความพ้นจากทุกข์อยู่ในนี้หมดเลย พอมองเข้าไปตรงนี้แล้วจะมีทางออกคนเราถ้าไม่มองเข้าสู่หัวใจมองแต่ภายนอกแล้วจะหาทางไปไม่ได้นะแล้วก็กลายไปติดกันอันตู้ในอนาคตแหละถ้ามองดูใจด้วยด้วยศีลด้วยธรรมด้วยอันนี้จะค่อยส่องทางออกไปค่อยขยายออกไป นี่ที่ก็เปิดกว้างออกไปเปิดกว้างไปแล้วก็อันนี้พอทำในใจมากขึ้นทีนี้บุญกุศลที่เราสร้างมามากน้อยนั้นจะเริ่มมองเห็นแล้วนั่นน่ะอยู่ในนี้เราไม่เห็นแต่ก่อนนะเราสร้างมามากน้อยเพียงไรกี่กับกี่กันบุญกุศลไม่หายไปไหนแต่ถูกกิเลสมันปิดบังเอาไว้มันไม่เห็นมีแต่กิเลสออกหน้าออกตาฉุดไปทางโน้นฉุดไปทางนี้ถ้าผู้เผลอตามมันก็ล้มไปตามมันเลยจมไปเลยนะ เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะทีนี้ผู้ไม่หลงตามจะมั่งมีสีสุขทุกข์ยากลำบากขนาดไหนไม่ลืมศีลลืมธรรมผู้เช่นนี้นะผู้จะไปได้ไม่สงสัยพระพุทธเจ้าชี้นิ้วเลยเจ้า ไม่เป็นอย่างอื่นพระพุทธเจ้าสอนสัตว์โลกลื้อผลสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์มาเป็นเท่าไหร่แล้วที่ดูสิไม่มีพุทธเจ้าองค์ใดพาสัตว์โลกให้ล่มจมไม่เคยมี มีแต่ฉุดสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ทีนี้เมื่อเราดำเนินตามนี้จิตของเราก็ได้รับการบำรุงทางด้านจิตใจ มีการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาให้จิตของเราสงบสงบแล้วทานการกุศลทั้งหลายที่รวมอยู่นั่นนะอยู่นี่นะติดอยู่นี่นะใจเป็นรากฐานสำคัญเป็นธรรมนบใหญ่ใจ ภาวนานั่นคือธรรมนบใหญ่พอภาวนาเริ่มหนักเข้าหนักเข้าเหมือนเราสร้าง ทำนบอันใหญ่นี่แหละบุญกุศลซึ่งเป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลมาจากสายต่างๆนี้จะเข้ามาทำนบใหญ่ทำนบใหญ่การให้ทานรักษาศีลมากน้อยไม่หายไปไหนเรื่องหายไม่หายไม่มีอะไรที่จะเสมอเหมือน ทำบุญเป็นบุญทำบาปเป็นบาปอยู่ภายในใจนี่แหละ ทีนี้เวลามีกำลังเต็มที่แล้วทีนี้ขยายตัวบุญกุศลที่เราสร้างมามากน้อยไม่รู้จักการสถานที่เวลาของการสร้างบุญกุศลก็ตามแต่เห็นผลที่มารวมอยู่นี้แล้วรวมอยู่ในใจนี่หนุนกันขึ้นหนุนขึ้นจิตสว่างออกสว่างออกอยู่ก็ได้ไปก็ตามเป็นก็ตามตายก็ตามจิตสง่าแล้วไม่มีอะไร จะพาให้จมมันก็รู้อยู่ในชัดๆในตัวเองนี่แหละท่านผู้มีบุญมีจิตใจอันสว่างไสวท่านไม่เดือดร้อนอย่างนี้เอง ไอ้พวกเราพวกเดือดร้อนก็คือเอาแต่สิ่งภายนอกมาโปะเขาอาศัยสิ่งนั้นอาศัยสิ่งนี้พอสิ่งนั้นพังลงไปมันก็ แฟบแฟบละจิตเราเข้าใจไหมล่ะเหี่ยวแห้ง อันนี้เมื่อทำปีภายในใจเป็นการ ยับยั้งกันไว้ยับยั้งกันไว้ถ้ามีมากเขาก็ ออกได้เลยนี่แหละท่านจึงสอนให้สร้างบุญสร้างกุศลสมกันกับว่าใจนี้เป็นของไม่ตายนะใจดวงนี้ไม่ตายเลย แต่โลกทั้งหลายเห็นกันด้วยร่างกายถือเอาร่างกายทั้งหมดกับความรู้นี้ว่าเป็นตัวนะ แยกตามหลักธรรมที่เป็นความถูกต้องของศาสดาอยู่แล้วร่างกายนี่คือเรือนร่างของใจใจคือตัวรู้ๆนี่แหละตัวรู้ๆนี่ มันก็มีธรรมชาติหนึ่งที่ละเอียด แหลมคมเหมือนกันคือกิเลสมันปิดบังไว้เสีย มันก็เป็นคู่ควรที่จะปิดบังกันได้มันก็ไม่มองเห็นบาปบุญนรกสวรรค์มีเท่าไหร่มันก็ไม่เห็นเพราะเหมือนคนตาบอดคนตาบอดนี่เป็นยังไงอะไรเต็มท้องฟ้ามหาสมุทรมันก็ไม่เห็นคนตาบอดคนตาดีเพียงคนเดียวเท่านั้นมองเห็นหมดนั่นฟังที่หนัก อันนี้ตาพอสว่างแล้วมันก็เห็นหมดแล้วจะไปถามใคร ตาตัวเองเป็นผู้เห็นกับเราเองผู้เห็นแล้วจะไปถามใคร อันนี้ใจของเราเองเป็นผู้รู้ผู้เห็นในการสร้างความดีของเราเราเห็นในตัวของเราเองใครเชื่อไม่เชื่อไม่ได้สำคัญนะมันสำคัญที่เจ้าของยืนยันเจ้าของเต็ม 100% 100% แล้วไปกับเจ้าของจะไป คนอื่นภายนอกเขาจะมาตำหนิติเตียนชมเชยสรรเสริญเขาไม่ได้ไป เราเป็นผู้ยืนยันเป็นผู้จะไปไปดีไปชั่วเพราะงั้นให้เชื่อกรรมพระพุทธเจ้า กรรมนี่แหละพาไปดีไปชั่วไม่มีอันอื่นอาจจะพาไปนะกรรมดีพาไปดีกรรมชั่วพาไปชั่วไม่มีอะไรเหนือกรรม ในโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเหนือกรรมท่านจึงแสดงไว้เป็นบทเป็นวาทมัตถิกัมมะสมังพลังไม่มีอนุภาพใด ที่จะเหนืออำนาจแห่งอนุภาพแห่งบุญแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้นั่นตั้งนี่กรรมดีกรรมชั่วก็คือทำบุญทำบาปนั่นแหละอันนี้มันติดแนบอยู่กับใจเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ปัดออกกรรมไหนชั่วมันเป็นภัยต่อเรา ให้ทำกรรมที่ดีขึ้นมาภายในใจตัวเอง แล้วจิตใจจะค่อยสง่างามใจดวงนี้ไม่เคยตายนะไม่มีป่าช้าป่าช้านี่พวกฝังพวกเผาเรานี้มีแต่ฝังร่างกายทั้งนั้นนะเผาร่างกายใจนี้ไม่เคยได้เผามันนะพอร่างกายนี้แตกปั๊บจิตตรงนี้ออกแล้วเนี่ยถ้ามีบาปบาปดึงไปแล้วถ้ามีบุญบุญพาไปแล้วเนี่ยไม่เคยตาย เพราะฉะนั้นขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมลงมามนุษย์นรกอเวจีนี่เหมือนขึ้นบันไดลงบันไดสัตว์โลกได้บุญบาปมันฟันมันเหวี่ยงกัน ถ้าตอนไหนบุญบาปบาปมีมากมันก็ดึงลงบุญมีมากดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเวลามันยังไม่พอตัวนะมีฟัดมีเหวี่ยงกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นการขึ้นบนสวรรค์พรหมโลกจนกระทั่งลงไปนรกอเวจีนี้มันเป็นเหมือนเราขึ้นบันไดลงบันไดสำหรับอัตภาพหนึ่งหนึ่งนั่นที่ตายไปแล้วจิตไม่ตายจิตตรงนี้ก็ขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาพอเรียนวิชาทางธรรมะจิตภาวนานี่มันรู้หมดจะให้ว่าไง พระพุทธเจ้ารู้หมดจึงมาสอนโลกสอนด้วยความโกหกได้ยังไง นี่แหละเวลาไปเต็มที่แล้วซักฟอกเต็มที่ซักฟอกเต็มที่จนกระทั่งตรัสรู้ผึ่งดีดผึ่งอะไรไม่ลง นี่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วหมดแล้วเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายหมายป่าช้าที่นั่นที่นี่ไม่มีแล้ว ในพระพุทธเจ้าในพระอรหันต์ท่านสิ้นสุดลงไปแล้วท่านจึงเอานำธรรมวิเศษที่มาสอนพวกเรา อันตายเกิดตายเกิดไม่ใช่ของดีวันนี้ดีวันนั้นชั่วไม่ใช่ของดีให้มันดีไปเรื่อยๆดีวันดีคืนไปเรื่อยด้วยการสร้างความดีเจ้าของและเป็นที่แน่ใจ จนกระทั่งถึงแน่ใจเลยมีชีวิตอยู่ก็แน่ใจ ดังพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านแน่ใจในหัวใจของท่านว่าท่านจะไม่เกิดอีกแล้วมันรู้ประจักษ์อยู่ในใจนั้นขาดสะบั้นหมดแล้วเรื่องภพชาติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเกิดความ เรื่องความสุขความทุกข์ขาดสะบั้นไปหมดเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นธรรมทั้งแท่งแล้วนั่นแหละคือนิพพานเที่ยงอยู่ที่หัวใจตรงนั้นเองนั่นแหละการสร้างบุญสร้างกุศลอย่าพากันประมาทนะนี่เวลาเรียนอะไรที่จะให้ชัดเจนยิ่งกว่าจิตตภาวนาไม่มีเรื่องจิตตภาวนานี้ชัดเจนมากจนกระทั่งรู้เรื่องของตนว่าบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วรู้ประจักษ์ในใจเลยนี่บุญกุศลทั้งหลายประกอบกันประกอบกันหนุนกันเข้ามา เรื่องการภาวนาเป็นธรรมโลกใหญ่สายน้ำสายต่างๆคือด้วยอำนาจในการให้ทานรักศีลภาวนามานานเท่าไหร่เป็นเหมือนกับสายน้ำไหลเข้ามาสู่ธรรมนบใหญ่ธรรมนบใหญ่จะคือภาวนาจะรวมยอดแห่งบุญกุศลทั้งหลายเข้าสู่หัวใจด้วยการภาวนาจากนั้นก็จ้าขึ้นจ้าขึ้นจ้าขึ้นเลยพากันจดจำมานะ